สวัสดีนะครับวันนี้ทุกๆคนนะครับวันนี้เรามา เรียนรู้บอกเล่าเรื่อง passaport หรือหนังสือเดินทางของเรากันดีนี่เองครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับเราก็จะได้รู้กันในวันนี้แต่สำหรับใครที่รู้แล้วก็ให้เฉยๆไว้นะจ๊ะก่อนอื่นนะครับกดหัวใจกดติดตามให้ด้วยนะครับ หนังสือ passaport นะครับหรือหนังสือเดินทางของเรานะครับก็คือหนังสือที่แสดงตัวตนนะครับสำหรับใช้เดินทาง ไปออกนอกประเทศนะครับไม่ว่าเราเข้าประเทศไหนเราก็ต้องใช้หนังสือ passaport นะครับซึ่งใน passaport นี้มันก็จะระบุวันเดือนปีเกิดระบุตัวตนของเราชื่อนามสกุลสถานที่เกิดแล้วก็ ระบุประวัติของเรานะครับที่อยู่ในสถาน ใน passaport เล่มนั้นหรือในหนังสือเดินทางเล่มนั้นและ อีกที่สำคัญหนึ่งคือหนังสือเดินทางในประเทศไทยนะครับของเราก็จะมีสี่ประเภทด้วยกันคือหนึ่ง ประเภทที่หนึ่งนะครับคือหนังสือเดินทางของสำหรับบุคคลทั่วไปธรรมดานะครับสำหรับบุคคลธรรมดาทั่วไปนี้เราก็จะใช้หนังสือสีแดงเลือดหมูนะครับซึ่งซึ่งจะมีอายุการใช้ใช้งานประมาณห้าปีนะครับแล้วก็หนังสืออีกประเภทหนึ่งนะครับคือประเภทที่สองคือหนังสือ passaport เล่มน้ำเงินนะครับหรือ Official Passport นะครับมันจะเป็นหนังสือสำหรับข้าราชการนะครับเดินทางไปปฏิบัติงานในต่างประเทศนะครับซึ่งจะมีอายุการใช้งานห้าปีเช่นกันแล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็คือหนังสือ สีแดงเลือดนกจะเป็นหนังสือของนักการทูตนะครับจะเป็นของสถานทูตต่างๆนะครับที่ใช้ในในการเข้าออกประเทศนั้นๆนะครับซึ่งมีอายุการใช้งานห้าปีเช่นกันแล้วก็จะมีหนังสืออีกประเภทหนึ่งคือประเภทที่สี่นี้คือเล่มสีเขียวนะครับจะเป็นหนังสือ passaport ประเภทชั่วคราวซึ่งใช้งานได้ชั่วคราวนะครับชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าชั่วคราวนะครับก็ใช้ได้ ครั้งหนึ่งต่อวันหนึ่งวันหนึ่งก็ใช้ได้ครั้งหนึ่งก็สรุปแล้วก็คือ passaport ในประเทศไทยของเรานะครับมีสี่ประเภทคือหนึ่งบุคคลทั่วไปธรรมดาเป็นสีเลือดหมูสองเอ่อ Official Passport จะเป็นหนังสือเล่มสีน้ำเงินนะครับก็ใช้ในเอ่อพวกข้าราชการต่างๆแล้วก็สามนักการทูตสี แดงสดหรือสีแดงเลือดนกแล้วก็สี่สีเขียวจะเป็นหนังสือเอ่อ passaport ที่เกี่ยวกับ การเข้าออกชั่วคราวนะครับก็ หลังจากนี้เราก็จะไปทำ passaport กันนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปอยู่ที่เราไปพบกันที่กงสุล กรมการกงสุลนะครับกระทรวงการต่างประเทศที่หลักสี่แจ้งวัฒนะนะครับไปกันเลย
ซึ่งตอนนี้นะครับเราอยู่ที่กรมการกงสุลนะครับกระทรวงการต่างประเทศนะครับอยู่ตรงถนนหลักสี่นะครับตรงถนนแจ้งวัฒนะนะครับ แยกหลักสี่เข้ามาเลยตรงศูนย์ราชการนะครับแล้วเราก็เดินเข้าตรงเข้าไปทางด้านนี้นะครับเราก็จะพบกับ จุดคัดกรองนะครับ เพื่อที่ให้เราขึ้นไปชั้นสองครับ เพื่อที่จะไปทำพาสปอร์ตกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าเราจะทำยังไงดีไปเลย สวัสดีนะครับทุกคน สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับ ว่าก่อนอื่นที่จะทราบว่าวันนี้เรามาทำอะไรนะครับ ก็ฝากขอให้ทุกคนนะครับ กดหัวใจกดติดตามด้วยนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่กรมการกงสุลนะครับ กระทรวงการต่างประเทศนะครับ เพื่อที่เราจะมาเปลี่ยนเล่มพาสปอร์ตกันนะครับ ซึ่งเล่มพาสปอร์ตอันเก่าของผมเนี่ย ซึ่งตัวนี้นะครับมันจะเป็นเอ่อ ของเป็นชื่อของพระนะครับ ซึ่งแต่ก่อนนี้ซึ่งผมได้บวชเป็นพระเนาะและตอนนี้เราจะมาเป็นเปลี่ยนเป็นเล่มบุคคลธรรมดากันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ เราก็จะมาทำให้ดูนะครับว่าเราควรที่จะทำยังไงนะครับ ซึ่งหลังจากที่เราผ่านจุดคัดกรองมาแล้วนะครับ เราจะขึ้นมาลิฟต์มาขึ้นมาที่ชั้นสองนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ ก็เดินเข้าไปหาที่ ตรงประชาสัมพันธ์ได้เลยนะครับ เพื่อที่จะสอบถามว่าเรามาทำพาสปอร์ตนี้เราควรไปทางไหนนะครับ ซึ่งทางด้านขวามือนี้ที่เราเดินไปนี้นะครับ เราก็จะไปเจอกับ ในส่วนของที่เป็นพระสงฆ์และสามเณรนะครับ แล้วก็พวกข้าราชการต่างๆ เขาก็จะมาทำกันที่ณ ห้องที่มีประตู สีนู้นนะครับ แต่สำหรับบุคคลทั่วไปนะครับ เราก็จะมาฝั่งทางด้านซ้ายมือ ซึ่งเราสามารถสอบถามที่ประชาสัมพันธ์ที่นั่งอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ว่าเราควรที่จะไปทางไหนทำอะไรอะไรยังไง ประชาสัมพันธ์ก็จะ บอกชี้แจงให้เราทราบหมดทุกอย่างนะครับ แล้วก็ประชาสัมพันธ์ที่นี่น่ารักมากนะครับนิสัยดีกับทุกคนเลย นะครับ
จากนั้นนะครับเราก็มายื่นขอแบบฟอร์มนะครับ เพื่อยื่นคำร้องนะครับ ขอทำหนังสือเดินทางนะครับ หรือ passaport ของเราเนี่ยเองพอกรอกเสร็จเรียบร้อยตรงนี้กรอก เราก็จะกรอกตรงนี้นะครับ กรอกไปเสร็จเรียบร้อยแล้วหมดทุกอย่างเราก็ไปยื่นณจุดนั้นนะครับ ซึ่งเราจะไปรับบัตรคิวกันไปกันเลย พอเราเริ่มเดินมาตรงนี้ครับเราจะรอรับบัตรคิว ซึ่งบัตรคิวเราได้มาแล้วนะครับ ใน number ที่ เอ ศูนย์ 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 เก้า สาม นะครับ เดี๋ยวเราไปนั่งรอรับ รอเรียกคิวกันดีกว่าเนาะ ตารางแบบนี้นะครับ ให้คอยดู number ของเรานะครับ คิวของเรานั่นเอง แล้วเสร็จแล้วพอเจ้าหน้าที่เรียกเสร็จแล้ว เราก็จะเข้าไปในห้อง ที่ทำพาสปอร์ตอยู่ทางด้านนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับ พอหลังจากที่เรากรอกและรับบัตรคิวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมานั่งรออยู่ณ จุดที่อยู่ด้านหน้าห้องทำพาสปอร์ตนะครับ หรือทำหนังสือเดินทางนะครับ ก็เราจะมานั่งรอคิวของเราเอง อยู่ที่ด้านหน้าห้องนะครับ รอเจ้าหน้าที่เรียก เราก็จะมี
ซึ่งณตอนนี้นะครับเราก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งใบแรกที่เราจะได้นะครับ ก็คือใบจ่ายค่า passaport นะครับ ซึ่ง passaport ของเรานะเป็นบุคคลธรรมดานะครับ เป็นเล่มแดงเล่มสีแดงๆนะครับ ก็จะในอยู่ในราคาที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วก็จะมีการส่งไปรษณีย์ให้นะครับ ซึ่งเราไม่ต้องมารอรับเลยนะครับ เราไม่ต้องมาเอาอีกรอบหนึ่งให้เขาส่งไปรษณีย์ไปให้ที่บ้านนะครับ ก็จะอยู่ในเล่มละ สี่สิบ บาทในการส่งไปรษณีย์นะครับ ซึ่งถ้าเราไม่รีบไม่เร่งด่วนนะครับ เราก็เอ่อมาให้เขาส่งไปรษณีย์ไปได้ ซึ่งอยู่ในประมาณ สามถึงห้า วันทำการนะครับ เราก็จะได้ passaport เล่มใหม่แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า passaport ของเรานี้จะเป็นยังไงเนาะ